เรื่อง รูปกายของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ มีพุทธดำรัสกับพระอานนท์และนางเวเทหิว่า เมื่อได้เห็นพระอมิตายุสพุทธะด้วยความชัดเจนแล้ว ก็พึงพิจารณาพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ อันโพธิสัตว์องค์นี้มีกายสูงแปดสิบโกตินยุตโยชน์ มีกายวรรณะม่วงทอง ศีระเศียรนั้นมีอุศนี ต้นสอมีประภามณฑลกว้างออกไปด้านละร้อยพันโยชน์ ในประภามณฑลนั้น มีพระพุทธนิมิตห้าร้อย ดุจพระสักยมุนีที่มีพุทธเนรมิตหนึ่งหนึ่ง มีโพธิสัตว์นิรมิตห้าร้อย และเทพยดาไม่มีประมาณติดตาม รัศมีที่สว่างจากกายเป็นรูปลักษณะของสัตว์ในภูมิทั้งห้า คือนรก เปรต เดรัจฉาน มนุษย์ และเทพ ซึ่งล้วนมีปรากฏอยู่ภายใน บนศิระเศียรมีศักดาภิลักขณมณี ประดับเป็นทิพยศิลาภรณ์ และในศิลาภรณ์นั้นมีพุทธนิรมิตหนึ่ง สูงยี่สิบห้าโยชน์ พระอวโลกิเตศวรมีพักสีดั่งทองชมพูนุช มีอุณาโลมเป็นมงคลลักษณะ สีสันดุจรัตนะเจ็ดประการ มีรัศมีแปดหมื่นสี่พันไหลเข้าออก แต่ละรัศมีหนึ่งหนึ่ง มีพระพุทธนิรมิตจำนวนร้อยพัน นับไม่ถ้วนและประมาณไม่ได้ แต่ละพุทธนิรมิตหนึ่งหนึ่ง ยังมีโพธิสัตว์นิรมิตจำนวนอสงไขยแวดล้อมอยู่ บันดาลได้อย่างอิสระ ทั่วโลกธาตุในทศทิศ แขนมีวรรณะอุปมาปทุมมาร มีรัศมีอันวิจิตรแปดสิบโกติปการ เป็นสายสร้อยเกยุระ ในเกยุระนั้นก็ปรากฏกิจกรรมที่อลังการทั้งปวง ฝ่ามือมีวรรณะดังสีของดอกบัว ห้าร้อยโกฏชนิดรวมกัน ที่ปลายองคุลีทั้งสิบ ในหัตถ์แต่ละลายนิ้วหนึ่ง มีลวดลายมงคล แปดหมื่นสี่พัน ประการ รัศมีนั้นแลก็ละเมียดละไมส่องสว่างไปต้องสรรพสิ่ง และใช้รัตนหัตถ์นี้นำทางสัตว์ทั้งปวง คลายกเยื้องบาท บาทเบื้องล่างมีลายกงจักรที่มีซี่หนึ่งพัน ยังปรากฏรัศมีห้าร้อยโกฏเองตามธรรมชาติ เมื่อวางบาทลงก็มีดอกไม้วัชระมณีโปรยปลายทั่วไป อันกายลักษณะอื่นๆ ก็สมบูรณ์ด้วยมงคลลักษณะทั้งปวง ดุจพระพุทธะไม่ต่างกัน เพียงแต่ก้อนมังสะบนเศียร และยอดของเศียรที่มีเทียมเท่าพระพุทธะ นี่คือการพิจารณารูปกายลักษณะที่แท้จริงของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์เป็นนิมิต คัดจากหนังสือ อามิตายุรทยานสูตร แปลโดยพระวิศวพัฒน์